สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 นะจ๊ะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรก No Place Like Home นะคะ Poise นะ และ Royal Heart นะคะ โอเคค่ะโอ้สำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านนะคะก็ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเนาะมีโอกาสที่จะ เจอคนที่รู้ใจนะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านนะคะอาจจะพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวแล้วก็ได้เนาะสำหรับบางท่านนะ ขึ้นมา The Sun นะคะ โอ้10ไม้เท้านะคะ8ดาบ2เหรียญ4ถ้วย โอเค เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินกันก่อนเนาะ ชาวราศีพฤษภ นะคะ คุณได้ไพ่ The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นไพ่ติดตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ The Sun เนี่ยมันนอกจากจะหมายถึงการประสบความสำเร็จแล้ว ยังหมายถึงเรื่องของ ความชัดเจน ความกระจ่าง การที่เราอาจจะได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ คือจะเห็นว่าคุณได้ไพ่เลข5มา2ใบ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วนะคะไพ่ทั้ง2ใบเนี่ยมันเป็นไพ่อุปสรรคนะคะ เป็น challenge ที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือ จบไม่ค่อยดีนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าก็ ไม่ได้แปลว่ามันจะเลวร้ายนะคะ เพราะว่าคุณได้ทั้ง The Sun แล้วก็ได้ The World ด้วยนะคะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่า มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณ เข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นแจ่มแจ้งมากขึ้นแล้วคุณก็สามารถที่จะทำให้มันแบบ ประสบความสำเร็จได้มันกับว่าเวลาที่เรามองเห็นไงว่ามันคือปัญหาถูกไหมคะเวลาที่เรารู้คือปัญหาบางอย่างเนี่ยถ้าเรามองเห็นแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะในขณะที่ปัญหาบางอย่างที่ถ้าเราไม่เห็นนี่มันก็ยากที่จะแก้ไขถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมองเห็นนะคะว่ามีความขัดแย้งอะไรบางอย่างหรือมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นมาในการทำงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้การทำงานนั้นมีความยากลำบากมากขึ้นนะคะอาจจะมีข้อจำกัดมากขึ้นนะคะคุณอาจจะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยคุณไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่กับสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่คุณเจอนะคะแต่ยังไงก็ตามแล้วคุณก็ยังคงพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จแหละนะคะคือต้องเข้าใจว่างานทุกงานเราไม่ได้ทำคนเดียวไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วที่จะ เกิดความขัดแย้ง ขึ้นในขณะเดียวกันเราก็อาจจะมีคือนอกจากจะเป็นการขัดแย้งขึ้นภายใน กลุ่มภายในองค์กรของเราเองแล้วยังมีเรื่องของเราต้องไปเจอคู่แข่งอีกนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าเรามีศึกหลายๆด้าน <laughs> รอบตัวเราเลยอ่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกนี่แต่ต้องทำงานหนักนิดนึงนะต้องทำงานหนักมากขึ้นด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะว่ามีอุปสรรคเยอะแยะเข้ามาเลยนะคะ คือทั้งนอกและทั้งในอ่ะมีทั้งศึกนอกศึกในเกิดขึ้นมานะคะแต่ด้วยความที่ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีความพยายามมากๆถึกอึดถึกทนอะไรประมาณนั้นนะ ชาวราศีพฤษภเนี่ย บาง <laughs> คนเขาเรียกว่าเป็นราศีที่ทำงานแบบเป็นเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะ <laughs> คือไม่ได้แง่ในแง่ที่ไม่ดีนะคะแต่เป็นในแง่ที่ว่าแบบเป็นคนที่แบบพยายามมากๆนะแล้วก็ ออกจะเป็นงานที่ มันไม่ใช่ใช้เฉพาะแรงกายนะมันใช้แรงใจด้วยแล้วก็ใช้ความคิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถึงเรียกว่าอึดถึกทนอ่ะ นะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ก็อย่างที่บอกค่ะถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคไม่เยอะคุณก็ยังอุตส่าห์ได้ The World คุณก็ยังได้ The Sun อีก <laughs> คุณยังได้ Ace of Pentacles อีกคือนี่มันธรรมดาแล้วนะคะจะบอกให้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันไม่ใช่แบบใครๆก็ทำได้ไม่ใช่นะมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบ สุดยอด สุดยอดคนคนหนึ่งนะคืออุปสรรคมาไม่หวั่น งานหนักเขาเรียกหนักเอาเบาสู้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะในขณะเดียวกันอย่างที่บอกค่ะว่า มันมีไพ่ poise คืออย่างที่บอกว่าบางท่านนะ ที่อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวเนี่ยมีโอกาสนะคะเพราะว่า คุณอาจจะได้เจอคนที่แบบ คนที่ royal คุณคือคนที่แบบซื่อตรงซื่อสัตย์กับคุณเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นสายที่คุณได้ Ace of Pentacles แล้วก็ได้ The World ด้วยนะคะก็คือมีโอกาสนะที่จะได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นชีวิตครอบครัวที่ เหมือนเจอถูกคนอ่ะ เจอคนมาถูกคนอาจจะเป็นคนที่แบบเคยผ่านความยากลำบากมาด้วยกันอยู่แล้วนะคะ คือไม่ใช่เพิ่งเจอแหละเอาง่ายๆคือ อาจจะรู้จักกันมาพอสมควรแล้วแหละแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาพอสมควรแล้วแหละ มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่จะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ คุณได้ไป5เหรียญนะคะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่า คือ การเริ่มต้นชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ สวยหรูไง มันอาจจะไม่ได้สวยหรูนะแต่ว่าคุณมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ได้หมายความว่าจบด้วย5เหรียญแล้วชีวิตจะย่ำแย่เสมอไปมันก็ไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่า มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณยังต้องเจออุปสรรคอยู่นะ คือการเริ่มต้นชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่คืออาจจะด้วยที่แบบ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างที่บอกทำงานเป็นวัวเป็นควายแล้วก็ยังไม่รวย <laughs> คืออย่าลืมนะว่าบางท่านนะคะบางท่านก็ประสบความสำเร็จทำงานแบบใหญ่โตอะไรเงี้ยคืองานเยอะงานยิ่งเยอะผลตอบแทนมันก็สูงในขณะที่บางท่านเนี่ยคืออาจจะ ทำเท่าไหร่ก็ได้เงินนิดเดียว คือมันมีทั้งสองแบบเลยนะคะสำหรับชาว ราศีพฤกษ์นะค่อนข้างที่จะแบบคอนทราสต์กันมากๆเลยคนนึงคือแบบ นี่คือความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจน <laughs> ที่เปิดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกได้ถึงความเหลื่อมล้ำนะคะชัดเจนมากนะจะเห็นในชาวราศีพฤกษ์นี่แหละนะคะทำงานเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันหนักเหมือนกันนะคะแต่ว่าได้ผลตอบแทนมาไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้บางท่านน่ะอย่างที่บอกว่าคนนั้นทำงานเยอะทำงานแล้วแต่เงินน้อยอ่ะมันไม่ค่อยแฮปปี้หรอกนะบางคนก็พยายามที่จะ ขยับขยายนะมองหาโอกาสใหม่ๆนะ คือ ความที่แบบว่าการที่อย่างที่บอกค่ะคือถ้าอยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวเนี่ย ความที่อยากจะมีครอบครัวนี่แหละมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยอยากที่จะ เขาเรียกอะไร เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะคือ ถ้าเกิดว่างานที่คุณทำอ่ะมันได้เงินน้อยไงมันไม่คุ้มค่ากับ เวลาที่คุณเสียไปอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นจุดที่คุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ เริ่มต้น งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันสามารถที่จะแบบ ให้เงินให้ผลตอบแทนคุณได้มากกว่าเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะทำเองนะคือเป็นความรู้สึกที่ว่า แล้วคุณเองก็รู้นะว่าคุณมีความสามารถไงคุณสามารถที่จะทำได้ด้วยแหละ รู้ว่าตัวเองมีความสามารถมีศักยภาพในการแข่งขัน แล้วที่สำคัญคือ มันก็มีโอกาสมีช่องทางให้คุณอยู่มีช่องทางเปิดอยู่แล้วคุณก็มองเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าการเริ่มต้นใหม่อย่างที่บอกว่าการจบด้วย5เหรียญไม่ได้แปลว่ามันจะเลวร้ายไม่ใช่แต่มันอาจจะหมายถึงว่าเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มจากศูนย์น่ะเอาง่ายๆ คือคุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบ เริ่มจากไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วคุณกล้าที่จะทำอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤกษ์นะอย่างที่บอกชาวราศีพฤกษ์อึดถึกทนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอึดอยู่แล้วมีความคิดมีความสามารถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้แบบ ไม่มีตังค์ก็ไม่กลัวเอาง่ายๆ คือเป็นคนที่กล้าถึงไหนถึงกันด้วยความที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าสามารถที่จะจัดการ สามารถที่จะทำงานได้อะเพราะฉะนั้นนี่คุณไม่แคร์เลยว่างั้นเถอะไม่ได้แคร์เลยว่าฉันจะ คือขอให้มีโอกาสอะ ขอให้รู้นะว่ามีโอกาสแล้วตัวเองมีศักยภาพในการที่จะแข่งขันกับคนอื่นได้นี่คือคุณทำแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ก็ ในเรื่องของความรักก็พูดไปแล้วเนาะคือมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นแรงผลักดันที่คุณจะต้องแบบเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนะแล้วคุณเองเป็น ถึงอย่างที่บอกแล้วคือคุณเป็นคนที่มี อาจจะมีภาระ บางท่านนะอาจจะมีภาระในครอบครัวนะมีรายจ่ายไม่พอ อะไรมีรายได้ไม่พอรายจ่ายอะไรเงี้ยนี่ก็อีกจะเป็นอีกแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้คุณต้องมองหาโอกาสใหม่ๆต้องมองหางานที่มันสามารถที่จะทำเงินให้คุณได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้นะ ขอให้ชาวราศีพฤษภสู้ๆนะคะสู้ๆนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คือพยายามคิดนอกกรอบเอาไว้ think out of the box นะคะคิดนอกกรอบเอาไว้ คุณมีโอกาสมองให้เห็นนะคะคุณมองให้เห็นนะโอกาสมันรอคุณอยู่แล้วคุณมีศักยภาพที่จะ แข่งขันกับคนอื่นได้ด้วยแล้วมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะอะไรที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยขอให้คุณได้ในสิ่งที่คุณ คิดที่จะทำนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณพยายามตั้งใจทำเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเองในอนาคตนะคะก็หวังว่าชาวราศี พฤษภจะมีความสุขมากๆในเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ